วันนี้ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ครัวติวเตอร์นะครับติวเตอร์จะไปโลตัสกันนะครับเด็กๆ ไป
เรา
ยังไม่ได้ซื้อของนะ ยังไม่ได้ซื้อของนะเด็ก
มีของที่ต้องซื้อเยอะไหมลูก
เรื่องมีของตั้งซื้อเยอะค่ะ ใช่แล้ว หนูเราจะไปดูอันนี้เรากันนะครับ ติวเตอร์จะไปโลตัส เดี๋ยวไปดูกันเลยเดี๋ยวว่าจะเป็นยังไงด้วย
โลตัสมีอะไรบ้างอะลูก
โลตัสมีของเล่นไปเยอะแยะมีลูกโป่งด้วย
เราจะเปลี่ยนไป top supermarket แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เราไป top supermarket แล้วลูกเราไม่ไปโลตัสแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปที่อะไรศูนย์การค้าเดอะไนน์เซ็นเตอร์เห็นไหม
เฮ้
<laughs> เอาแนะนำหน่อยสิแนะนำจัดรายการหน่อยสวัสดีครับวันนี้
สวัสดีครับติวเตอร์จะไปอยู่กับพ่อนะครับเด็กๆติวเตอร์จะไปเที่ยวกันเลย
อยู่กับ ครับวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนครับ
ไปเที่ยว top supermarket ชีส
จะต้องจัดรายการเหมือนเขาจัดเห็นไหมหนูยิ้มหนูแย้มเวลาเขาจัดเขาบอกว่าสวัสดีครับวันนี้เราจะไปเที่ยวกันไปอะไรเป็นติวเตอร์ก็พูดไปสิ
สวัสดีครับติวเตอร์จะไปเที่ยว หนูมา
หมุนกล้องมาถ่ายตัวเองสิลูก นั่นแหละถ่ายหน้าตัวเองแล้วก็พูดดูตรงนี้เอาเนี่ยเอาพูดเลยคราวนี้น่ะ
เฮ้ แดดแดดแดด
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพ่อโทรหาแม่แป๊บนึง ถ่ายหน้าตัวเองเลยดิ <laughs> ให้มันเห็นหน้าตัวเองหน่อยเอากล้องยื่นกล้องไปอีกหน่อยให้มันเห็นหน้าตัวเองหน่อย
แบบแบบแพแพ
ยื่นไปอย่างเงี้ยเนี่ยให้มันเห็นหน้าตัวเองไม่ยื่นกล้องอ่ะมือถือกล้องอ่ะ ยกออกไปหน่อย
โดดออกไปหน่อย
นี่ยก
ทำหน้าเตะบ้าง
ให้มันเห็นหน้าตัวเอง
ซี
อ้าวแล้วก็พูดไปคราวนี้
ติวเตอร์จะสวัสดีครับติวเตอร์จะไป เที่ยวกันนะครับ ติวเตอร์จะไป ซุปเปอร์มาร์เก็ตเครื่อง
มีอะไรบ้างลูกที่ top supermarket
มีลูกโป่งด้วยนะ
ฮะมีลูกโป่งด้วยเหรอ
แล้วไม่มีลูกโป่งนะ
มีลูกโป่งด้วยเหรอที่ top supermarket อ่ะ เห็นตัวเองหรือยัง
เห็นตัวเองแล้วใช่
แนะนำหน่อยสิตอนนี้เราเดินทางไปที่ไหนเราจะไปทำอะไรเราจะไปเที่ยวไปอะไรก็ เห็นว่าเราขับรถอยู่
ไหนพ่อ มองดูหน่อย พ่อมองดูหน่อย
เห็นพ่อเห็นอยู่
พ่อหนูถ่ายให้นะ ให้เห็นไหม
เห็น
เห็นไหม
เห็นพ่อเห็นอยู่
เห็นข้างหน้าก็มีไม่มีไฟดูนะ
ตอนนี้เราต้องทำอะไรเนี่ยเราอยู่ตรงไหนเนี่ย
เราจะอยู่โลตัสกันนะครับ
ถ่ายเนี่ย
ถึงแล้ว
stop stop แล้วก็ let's go ใช่ไหม
Stop
stop นี่อะไรไฟอะไรไฟแดงเหรอ
ไฟแดง
ไฟแดงต้อง stop เหรอ แล้วถ้าไฟเขียวล่ะตอนนี้ไฟเขียวยัง
ตอนนี้ยังไม่ไฟเขียวแล้ว go
โอเค
พ่อ
ครับ
ดูสิมันทำไมหน้าเป็นอย่างนี้ทาแป้งเหรอ
<laughs> ทำไมหน้าดำอย่างนี้นะ เอ้าไฟแดงอีกแล้ว
L stop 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 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามติวเตอร์ด้วยนะคะมาเป็นกำลังใจให้กันเด็กต่อไปนะครับบ๊ายบาย